คลิปนี้จะมาสอนการสร้าง Server แล้วก็การเพิ่มบอทใน Discord นะครับ บอทตัวนี้จะทำหน้าที่แบ่งแยก role ให้นะครับผมเวลาคนใหม่จอยเข้ามา ขั้นแรกนะครับ การสร้าง Server ไปที่รูปบวกตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมี category ให้เราเลือก เราจะสร้างเองก็ได้ หรือจะสร้างเป็นกลุ่ม แล้วแต่เราครับอยากได้แบบไหน ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อเซิร์ฟ ผมจะตั้งชื่อเซิร์ฟนี้ว่า test นะครับ ใส่รูปใส่อะไรเรียบร้อย กด create มาได้ดูส่วนของการใช้งานของ Server นะครับผม ให้ไปที่ Server Setting ครับ เลือกไปที่ Enable Community นะครับ กด Get Start ตัวนี้จะเป็นการยืนยันอีเมล อันนี้นะครับจะเป็นการเลือกห้อง guideline หรือว่าห้องกฎของเราที่เราสร้างขึ้นมา ไปเปลี่ยนจริงๆ ไปเปลี่ยนก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไร อันนี้เป็น Community Update อารมณ์จะประมาณประกาศว่าเราอัปเดตอะไรบ้างนะครับผม ผมจะเลือกเป็น Announcement กด next ไป อันนี้กดติ๊กนะครับผม Finish Setup เสร็จแล้วให้เลือกที่ Setup Welcome Screen ครับผม ตัว Welcome Screen นะครับ จะมีตัวนี้เป็นตัวอย่าง เวลาที่คนกดจอยเข้ามานะครับผม หน้าจะเป็นแบบนี้ สมมุติว่าผมใส่ข้อมูล มันจะเป็นข้อมูลตัวนี้ที่ผมมีอยู่ในเซิร์ฟเก่าอยู่แล้ว Choose your character ก็คือเลือก role นะครับ บอทที่ผมจะใส่เข้าไปในคลิปนี้นะครับผม แล้วก็อ่านกฎสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ ไปที่ Server Setting เหมือนเดิม ไปที่ role ครับผม ตัวนี้ให้เรา key role ออกมาครับ role ของทุกคนที่เข้ามาใหม่จะเป็น everyone นะครับผม อันนี้มันจะเป็น role ที่เราไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้ คือเปลี่ยน เปลี่ยนได้เป็น permission ที่เราสามารถทำอะไรได้กับเซิร์ฟนี้นะครับ แนะนำว่าปล่อยไว้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไร เราสร้าง role ขึ้นมาครับ อย่างเราจะ add bot ให้แยก role ระหว่าง creator กับ collector ใช่ไหม อันนี้ผมจะขึ้นเป็น creator อันนี้เราจะเลือกสีได้ว่าเราอยากได้สีไหน ตัวอย่างจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ creator ผมจะเป็นสีนี้ ตัวนี้แนะนำว่าให้เปิดดีกว่า ถ้าเราไม่เปิดตรงเนี้ย มันจะขึ้นออนไลน์ทุกคนเลย เสร็จแล้วก็ save แล้วก็สร้างอีกอันหนึ่งเป็น collector เป็นสีเหลือง เหมือนเดิมครับ display role member separate กด save พอทำเสร็จแล้ว ตอนนี้เรายังไม่มีบอทแต่ว่าเรามี role ให้เลือกเรียบร้อยแล้ว เราจะสร้าง channel อันนี้ไม่จำเป็นว่าเราต้องพิมพ์คำว่า role หรืออะไรก็ได้ครับ เราพิมพ์ไปได้เลยอะไรก็ได้ กดคีย์ปุ๊บ จะอยู่ห้องนี้ ทีนี้เราเข้าเว็บไซต์ครับผม ชื่อเว็บไซต์นี่ครับ yagpdb พอเข้าไปแล้วมันจะเป็นหน้านี้นะครับ กดไปที่ Control Panel เลือกไปที่ Login using Discord มันจะมีให้เรา Login นะครับ เป็น Account ของเราใน Discord เสร็จแล้วเลือกที่ Select Server นะครับผม เลือก Server ที่เราจะ ทำการ mod นะครับผมเพิ่มบอทเข้าไป ของผมเป็นกด test แล้วก็เช็คนะครับ ตรงนี้ add to server ที่เราต้องการจะ add bot เข้าไปใช่ไหม กด อันนี้ไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะครับ ปล่อยไป พอเรายืนยันเสร็จแล้วตรงนี้ครับ มันจะมีบอท add เข้ามา ทีนี้อ๋อเดี๋ยวก่อน <laughs> fail อีกละ ไม่เป็นไร เรากลับไปที่เว็บเดิมครับ ถ้ามันขึ้นหน้า beta ลบอ่าถ้ามันขึ้นหน้า beta ใช่ไหมครับ ให้เราเข้าเว็บนี้เหมือนเดิม ให้เราอยู่หน้านี้เหมือนเดิม ตัว beta มันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ กด Control Panel เหมือนเดิมครับ เลือก Server ตอนนี้ Server มันจะกลายเป็นรูปประแจใช่ไหม รูปเครื่องมือ เลือกที่ Tool ไปที่ Role Command โอเค หลังจากที่เรา add bot มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ มีบอทเรียบร้อยแล้ว ไปที่ Server Setting เหมือนเดิมครับ Role แล้วมันจะมี Role อันนี้ที่โผล่ขึ้นมา ให้เราเลื่อนไปบนสุดเลยครับ ย้ำนะครับว่าเราต้องเลื่อนไปบนสุด เสร็จแล้วเรากลับไปที่เว็บครับผม พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บจำ role ของเราได้ไหมครับ ที่เราสร้างไว้ Creator กับ Collector ให้เราสร้างกลุ่มก่อน group name ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ แนะนำว่าให้พิมพ์ชื่อที่ง่ายต่อการพิมพ์นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาคำสั่งนั้นไปเขียน ของผมจะเป็น new new ไป โหมดตัวนี้นะครับ single แนะนำให้เป็น single นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ติ๊กนะครับผม Create new group พอเสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่ role ตรงนี้ เราสร้าง creator collector ไว้ใช่ไหม พอเรากด creator creator กด create new role เสร็จแล้วกี้เราสร้าง creator ต่อไปเราเป็น collector มาเช็คตรงนี้ครับ role บางครั้งมันจะเปลี่ยนให้เองตามชื่อที่เราพิมพ์นะครับ แต่เพื่อความชัวร์ก็คือกดอีกทีหนึ่งเหมือนเดิมครับ กด key โอเค หลังจากที่มันเสร็จตรงนี้แล้วปุ๊บ เรากลับไปที่ Discord ครับผม ให้เราพิมพ์คำสั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใน description นะครับ ตรงนี้เราจะพิมพ์ชื่อที่เราสร้างขึ้นมา ผมใช้ชื่อคำว่า new นะครับผม แล้วกดปุ๊บเนี่ยครับ มันจะมีการ setting ของ role menu นะครับผม วิธีการใช้ก็คือให้เรากด reaction ตรงนี้ครับ อันนี้มันบอกว่าให้เรา react ด้วย emoji collector ผมจะใส่เป็นกระต่าย ต่อไปเป็น creator ผมจะใส่เป็นรูปหัวใจ เสร็จแล้วครับผมแค่นี้ง่ายๆ ทีนี้มันจะดูรกมากเลยใช่ไหมแบบ เอ้ยเราจะทำไงดี เราสามารถลบข้อความได้ครับผม กดที่ตรงสามจุดตรงนี้ เราต้องเช็คด้วยนะว่าข้อความมันอันนี้ใช่ไหม กด delete ปุ๊บเช็คอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ โอเค อันนี้ลบได้ อันนี้ลบด้วย command อันนี้ไม่ต้องไปลบมัน วิธีการใช้งานนะครับผม สมมุติว่ามีคนได้เข้ามาจอยเราใช่ไหมอ่า เข้ามาจอยปุ๊บ มีหน้าไอ้นี่เด้งขึ้นมาปั๊บ ทุกคนก็จะอยู่ในโหมดออนไลน์ตรงนี้ นี่ผมยังไม่มีตำแหน่งอะไร ทีนี้สมมุติว่าผมเป็น collector โอเค ผมกดที่กระต่าย collector ก็ขึ้นมา นี่ครับผม บางคน อุ้ย กดผิดอะทำไงดี ไม่ต้องห่วง กดเปลี่ยนได้ ไม่มีซีเรียสอะไร ก็จะกลายเป็น Creator ที่ผมให้ติ๊กตรงสีเขียวก่อนที่จะสร้างกลุ่มตรงนั้นนะครับ คือมันจะเป็นการสิงได้แค่ role เดียวเท่านั้น มาต่อกันเรื่อง role นะครับผม role สามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างของผมเป็นหัวห้องใช่ไหม หัวเซิร์ฟที่สามารถจัดการกับเซิร์ฟเวอร์อันนี้อะไรก็ได้ ผมจะสร้างห้องลับ ห้องลับมีประโยชน์ยังไง สมมุติว่าคุณมีความลับเกี่ยวกับ roadmap แต่อยากให้ collector รู้ แต่ไม่อยากให้คนอื่นรู้อะไรประมาณนั้น เราก็สามารถ assign ได้ว่าให้ collector เห็นเท่านั้น แต่ว่า creator ไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะครับ วิธีการสร้าง create channel ครับผม private เลือก text channel เลือกเลยครับ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ชื่อห้อง easy โอเค มันจะมีให้เลือก member กับ role นะครับผม สมมติว่าผมอยากให้ collector ทั้งหมดเห็น โอเค กด collector หรือผมอยากให้แค่ collector คนนี้เห็นเท่านั้นก็กดได้ นี่ครับผม ตอนนี้ผมยังอยู่เป็น creator เพราะผมเป็นหัวห้องใช่ไหม เลยเห็นทุกห้อง ผมจะทำการจำลองการเป็น creator เห็นไหมครับ ไม่เห็นห้องละ ตอนนี้ผมไม่เห็นห้องลับละ แต่ถ้าผมเป็น collector นี่ roadmap easy นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับผม ในการคัดกรองสแปมได้อย่างดีมากที่สุด แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ก็ยังช่วยได้ในระดับหนึ่ง ให้ไปเข้าไปที่ Server นะครับผม เลือกที่ Moderation ตรงนี้ฮะ มันจะมีคำว่า Role must have verified email or their Discord ก็คือคนที่จะเข้ามาได้เนี่ยจำเป็นต้องยืนยันอีเมลก่อนถึงจะเข้าเซิร์ฟนี้ได้ อันนี้ก็จะหนักข้อหน่อยก็คือต้องยืนยันทั้งอีเมล ทั้งโทรศัพท์ แล้วก็ต้องรออีก สิบ นาทีกว่าถึงจะใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ได้ข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาตอบและค่อยๆหาบอทที่น่าสนใจให้กับหลายคนที่สนใจในอยากจะเปิดเซิร์ฟ Discord นะครับผม แล้วคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะช่วยตอบ